สวัสดีพี่น้องจ้า มาเบิ่งผักพี่น้อง ผักสลัดข่อยพี่น้องงามบ่จ้า มื้อนี้เก็บผักไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ผักกาดกระจ้อนพี่น้องจ้า ผักกาดกระจ้อนจ้า สิดกไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ต้นอ่อนๆงามๆพี่น้องจ้า แบะไปกินพี่น้อง แบ่งๆไปกินเนาะ มันเบียดกัน สวยๆเลยจ้ะ สวยๆเลย กำลังงามพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินจ้า มันก็บ่ได้งามคักงามแน่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่สารเคมี มันก็พออยู่พอกิน มันก็บ่ได้งามจ้า น้อง ผักสลัดข่อยกำลังงาม สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนจ้า <laughs> ครกถือเลย ครบครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้า รายงานตัวจากเมเจจ้า ประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ประมาณเวลา 2 โมง 15 นาทีพี่น้องจ้า 2 โมงกว่าเนาะพี่น้อง มาเร็วพี่น้องจ้า มื้อนี้พี่น้องก็ได้ปลาแซลมอนพี่น้องจ้า ข่อยแล้วก็ตำบักม่วง <laughs> ข่อยตำบักม่วงใส่หัวไชเท้าไหมพี่น้อง เคยกินบ่จ้า ตำมั่วซั่วไปพี่น้องจ้า ตำบักม่วงใส่หัวไชเท้าเผ็ดๆ ใส่หมูยอนิดนึงพี่น้องจ้า หมูยอติดตู้อยู่นิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อ เสียงขวดโคกกวาดกวาดลงไปพี่น้องจ้า มีข้าวปุ้นพร้อมจ้า ข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้ย ข้าวปุ้นเป็น <laughs> หน่อยๆเนาะพี่น้อง แก้เผ็ดเนาะ พอได้แก้เผ็ด โอ้ พี่น้องได้ยินเสียงข่อยบ่ ข่อยลืมเสียบไมค์ <laughs> ลืมเสียบไมค์ มาพี่น้อง มา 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 โอ้ น้ำมัน <laughs> น้ำเหี่ย น้ำเหี่ย พี่น้อง ข่อยเอาแนวหนุนอัน น้องจ๋า ถ่ายใส่ปกคลิป แซลมอน แซลมอน ตำมะม่วงไชเท้าแซลมอนเนาะพี่น้องเนาะ มา มา บัดนี้พี่น้องจ้า วานนี้ก็ตำบักหุ่งใส่กุ้ง มื้อนี้ก็ตำบักม่วง มันแซ่บเลยพี่น้อง แซลมอนยั่วๆพี่น้องจ้า มามาพี่น้อง โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าแซ่บนัวทุกมื้อเด้อข่อยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ขวดมะพริก แซ่บเวอร์ ผักพี่น้องมาจากสวน ผักกาดกระจ้อน โหระพาพี่น้องจ้า ผักซี่ผักหอมป้อมเนาะพี่น้องเนาะหัวไชเท้า กับแครอท แบบ มาจากสวนใหม่ๆ ผักปลอดสารพิษจ้ะ ครับ ผักชี เขามากินใส่พริกเผาพี่น้องจ๋าแซลมอน แซ่บอีกแบบ เขาบ่มักวาซาบิพี่น้องจ๋า มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ใส่กับ พริกเผา มาจ้ะ หยวดนะ น้ำปลาแดกแบบ แซ่บ อันนี้แซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีจ้ะ หน้าดำ ไปเก็บเห็ดตากแดดหลายพี่น้องหน้าดำดำ มักตากแดด แซลมอนยั่วๆพี่น้อง สามีกับแม่ย่ากินข้าว ข้าวเนี่ย โต๊ะกินข้าวเนาะ เอาไปกินในครัวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ก็มักกินในครัวพี่น้อง กินหันมันเหม็นปลาแดก เขาเจ้าบ่เหม็นดอกจ้าแต่ว่าในห้องมันกลิ่นมัน ติด ผักสดๆพี่น้อง มันจะสวน ตำบักม่วงแซ่บพี่น้อง ตำบักม่วงใส่หัวใส่เท้าลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองมากินกับแซลมอน ครับ คำสิบอกจ้ะครับ ผักกาด กากกระจ้อน สด ฟ้าครึมๆมาพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิไปหาเห็ด ย้านฝนตกห้ำหัวอีก <laughs> ฝนตกห้ำละ ยามปีนเขาแม่พี่น้องมันมื่น เป็นอันตรายเลยบ่อยากไป บ้าฝนตกละมื่นพี่น้อง เฮาปีนขึ้นเขา ก็แซ่บใส่พริกเผาพี่น้อง ครับ แล้วก็ใส่น้ำไปแล้ว เบิดอย่างมันพี่น้องแซ่บ ลองดูดปาก ขอโทษพี่น้อง บ่สุภาพเนาะข่อย ฝากช่อง YouTube กับแฟนเพจให้ด้วยพี่น้องจ้า ชื่อเดียวกันจ้าครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้า ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยพี่น้อง ฝากกดติดตามนะพี่น้องเนาะ แซ่บอีกแบบพี่น้องตำใจหัวไชเท้าบักม่วง แซ่บจะจ่าแล้วมั้ง กินกับอาหารทะเลแซ่บ แม่ย่าพี่น้อง เอาวิ ปัวเนาะ ที่ปัว เนาะ
Non, on la veut pas, la poire.
เนาะ
Non.
เปรี้ยว ลูกสาวบ่มักเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเอาโยเกิร์ตให้ลูก เพิ่นอายพี่น้องเพิ่นบ่มักเข้ากล้องเด้อ เพิ่นข่อยบ่อยากเอาเพิ่นเข้ากล้องเด้อพี่น้องจ๋า เพิ่นอายเพิ่นบ่มัก ครับ บ่คำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยไว้บ่กินดิบเนาะ ข่อยมัก บ่กินดิบ ผักหลาย มันว่ากินหยังผักหลายอย่าง ใส่พริกเผาบัดพี่น้อง ข้อยมักพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาแดก มันจะเท่า สุดยอด เผ็ดพี่น้อง พริก 30 40 หน่วย กับแซลมอนมันต้องเผ็ดๆ พี่น้องจ๋าเนาะ จั่งสิแซ่บ แก้คาว เผ็ดบ่พอพี่น้อง กินกับใบพริกเผาพร้อม พริกเผา ลุยมือเลยค่ะ ลุยมือ เผ็ดพี่น้อง สุดยอด โอ้ย พี่น้องจ้า เกิดเหตุผิดพลาดเทคนิคพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกกระเด็นใส่ตา ไปล้างตา กำลังแสบ ห้าขวบ โอ้ย มาพี่น้องแสบต่อ ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า ตาบอดนอนตำปลาแดกมาค่อย ข่อยกำลังแสบ หยุดความแซ่บความนัวไม่ได้ค่ะ ถึงจะน้ำปลาแดกกระเด็นใส่ตาพี่น้อง แซ่บคือเก่า แม่ย่าเห็นพี่น้องจ๋า แล้วว่าข่อยจะกินเบิดบ่ ปอดเลย แนวมักน้องพี่น้อง สู้ตายจ้ะแนวมัก ผักสดๆพี่น้องแซ่บ ถอนมาใหม่ เล็บพี่น้อง เล็บหมกม่วงบ่เคย แล้วตอน เวลา แซลมอนประมาณ5-6 ขีดพี่น้อง ครึ่งโล คุณสามีซื้อมาให้ แบบพี่น้องบ่แล้ว หมูยอ กินละ เป็นหมกม่วง ม่วงแพงแพงพี่น้องจ้า สองหน่วย28 ยูโร สองหน่วย28 ยูโรพี่น้องม่วงสองหน่วย500-600 คิดเบิ่ง <laughs> ม่วงพี่น้อง แพง บ่กินเลยจ้ะ สองหน่วย ผัวซื้อมาให้ <laughs> ละพี่น้อง หยุดบ่อยู่ข่อยถ้าได้แซ่บได้นัว <laughs> เอาล่ะจ้า ก็ฝากกดติดตามเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์นำพี่น้องจ้า กดกระดิ่งติ๊งๆ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่อยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ฝากเพจเนาะพี่น้องเนาะ เพจเทียนหอมบายเฮ็ดพาเพลิน แล้วก็เพจครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า ชื่อเดียวกันกับยูทูบพี่น้องจ้า ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่จ้า เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติชม เข้ามาคอมเมนต์ได้พี่น้องจ้า <laughs> แม่ย่า แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า